โอ้ซัดกันนัวเมื่อวานนี้เลยนะคะ
อืม ค่ะคือโจทย์ของภูมิใจไทยตอนนี้เนี่ยก็เยอะเหมือนกันนะนอกจากคุณชูวิทย์แล้วนะคะก็ยังมีพรรคเพื่อไทยนะคะโดยเฉพาะคุณเศรษฐาทวีสินที่ก่อนหน้านี้เนี่ยไปเดินสายปราศัยตามเวทีต่างๆแล้วก็ไปพูดโจมตีนโยบายกัญชาของพรรคภูมิใจไทยนะคะล่าสุดเป็นประเด็นแล้วคุณผู้ชมคะเพราะว่าคุณสุภชัยใจสมุทรค่ะนายทะเบียนของพรรคภูมิใจไทยตั้งโต๊ะแถลงข่าวเรื่องนี้เลยบอกว่าเตรียมจะไปร้องต่อกกต.นะคะให้สอบคุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยแหละค่ะว่าปราศัยใส่ร้ายพูดเท็จโจมตีพรรคภูมิใจไทยแล้วบอกว่าโทษสูงสุดอาจถึงขั้นยุบพรรคเลยนะคะคุณสุภชัยบอกแบบนี้นะว่าการปราศัยของนายเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยที่กล่าวให้ร้ายพรรคภูมิใจไทยในประเด็นเรื่องของกัญชาจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของการปลดล็อกกัญชาเนี่ยมันมีมาตั้งแต่เดือนธันวาปีหกสี่แล้วแล้วตั้งข้อสังเกตว่าเหตุใดพรรคเพื่อไทยไม่ออกมาคัดค้านตั้งแต่ตอนนั้นอีกทั้งพรรคภูมิใจไทยยังเห็นว่าประเทศไทยควรมีการออกกฎหมายมาควบคุมกัญชาในเรื่องของการใช้เพื่อการแพทย์ก็เลยเสนอร่างกฎหมายกัญชากัญชงเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรแต่ร่างกฎหมายยังไม่ผ่านความเห็นชอบเป็นเพราะสสของพรรคเพื่อไทยแล้วก็พรรคอื่นดึงเกมให้การพิจารณาร่างกฎหมายมันไม่แล้วเสร็จนะคะดังนั้นการที่นายเศรษฐาออกมาปราศัยจึงเป็นลักษณะของการใส่ร้ายด้วยความเท็จหรือจูงใจให้เข้าใจผิดในคะแนนนิยมของผู้สมัครของพรรคภูมิใจไทยค่ะ
ค่ะ
การที่ ท่าน ที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสินออกมาแถลงสิ่งเหล่านี้เป็นการพูด หรือเป็นการปราศัยที่ใส่ร้ายด้วยความเท็จหรือจูงใจให้เข้าใจผิดในคะแนนนิยม ของผู้สมัครของพรรคภูมิใจไทยหรือพรรคภูมิใจไทย อันเป็นการกระทำความผิด ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร มาตรา เจ็ดสิบสาม ซึ่งได้กำหนดไว้ว่า ห้ามไม่ให้ผู้สมัครหรือผู้ใดกระทำการอย่างใดอย่างหนึ่ง เพื่อจูงใจให้มีสิทธิเลือกตั้งให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งลงคะแนนให้แก่ตนหรือผู้สมัครอื่นให้งดเว้นการลงคะแนนให้ผู้สมัครหรือการชักชวนให้ไปลงคะแนนไม่เลือกผู้ใดเป็นสมาชิก สภาผู้แทนราษฎรโดยวิธีการดังต่อไปนี้ก็คือ วงเล็บห้า หลอกลวงบังคับขู่เข็นใช้อิทธิพลคุกคามใส่ร้ายด้วยความเท็จหรือจูงใจให้เข้าใจผิดในคะแนนนิยมของผู้สมัครหรือพรรคการเมือง
นายสุประชัยยังบอกว่านอกจากคุณเศรษฐาเนี่ยจะมีการโจมตีเรื่องของนโยบายกัญชาแล้วนะคะยังไปปราศัยบอกว่าถ้าเลือกพรรคภูมิใจไทยจะได้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีต่อนั้นอันนี้ก็ถือเป็นการใส่ร้ายด้วยความเท็จทำให้พรรคภูมิใจไทยเสียหายเช่นเดียวกันนะคะตอนนี้เนี่ยก็เลยมีสมาชิกพรรคที่ได้รับความเสียหายจากการกระทำดังกล่าวได้ไปดำเนินการทางคดีไปแจ้งความเอาผิดเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมและนอกจากนายเศรษฐาแล้วนะคะก็ยังมีนายประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยที่แถลงโจมตีใส่ร้ายพรรคภูมิใจไทยเช่นเดียวกันค่ะ
ขณะนี้มี สมาชิกพรรค ซึ่ง เห็นว่าได้รับความเสียหายจากการกระทำนี้ได้ดำเนินการในการที่จะดำเนินคดีแล้วยกตัวอย่างเช่น นายสุประชัยโพสุ และทราบว่า อีกหลายคนกำลังอยู่ระหว่างการเดินกำลังดำเนินการเพื่อจะดำเนินคดีนี้จึงขออนุญาตเรียนว่าเราจะทำเพื่อปกป้องตัวเรา ในการถูกใส่ร้าย เพราะฉะนั้นวันนี้ท่านเศรษฐาทวีสินก็คงจะต้องพร้อมที่จะรับนะครับท่านเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีท่านก็ต้องรับผลในสิ่งที่ท่านพูดออกไปนะครับสิ่งนี้ก็แสดงให้เห็นถึง การไม่มีวุฒิภาวะของใคร วันนี้ก็เป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนจะต้องติดตามเรื่องนี้ครับเราไม่ยอมเรื่องนี้แน่นอนครับ
นายสุภชัยยังฝากไปถึงนายเศรษฐาด้วยนะคะบอกว่าอยากจะให้ทบทวนการกระทำของตัวเองและเรียกร้องให้พรรคเพื่อไทยออกมาประกาศจุดยืนให้ชัดเจนไปเลยว่าถ้าหากเห็นว่ากัญชามีปัญหาจะดำเนินการทำให้กัญชากลับไปเป็นยาเสพติดเหมือนเดิมค่ะ
วันนี้วันนี้คุณเศรษฐาอาจจะกลัวความกลัวก็ทำให้ขาดสติแล้วอาจจะเสื่อมก็ขอให้ท่านได้มีโอกาสทบทวนตัวเองนะครับ เห็นท่านออกมา Twitter ยังยืนยันหลักการเดิมก็แปลว่าท่านยังยืนยันว่าท่านยืนยันในคำพูดของท่านทั้งหมดนั่นก็แปลว่าท่านรับสารภาพแล้วล่ะครับ อย่างสิ่งที่ผมอยากจะเรียกร้องเพิ่มเติมไปยังพรรคเพื่อไทยก็แล้วกันว่าถ้าอย่างนั้นถ้าท่านเห็นว่ากัญชามีปัญหา ประกาศเลยครับว่าจะเอากัญชาไปเป็นยาเสพติดเหมือนที่ในสภาสมาชิก สภาผู้แทนราษฎรสังกัดพรรคท่านได้ออกประกาศว่าจะเอากัญชากลับไปเป็นยาเสพติด
นี่ค่ะก็กลายเป็นประเด็นร้อนนะจากเวทีปราศรัยที่นำไปสู่การร้องยุบพรรคเพื่อไทยเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ